อ้าวลืมเปลี่ยนเกียร์ ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ว่ารถยนต์ Audi ที่อยู่กับเราเนี่ยเขาอยู่กันแค่ 3 วันนะครับ ฉะนั้น การทำงานต่างๆเลยต้องย่นทุกอย่างให้เสร็จสรรพนะครับ เล่าสเปคกันก่อนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับที่เราขับเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร Mild Hybrid 4 สูบนะครับ โดยที่จะมีแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์ มาพร้อมกับพละกำลังเนี่ยสูงถึง 245 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 จังหวะ และมี Paddle Shift บนแป้นพวงมาลัยด้วยนะครับ ทีนี้ไหนๆเรา จับคันนี้มาแล้ว เราก็เลยต้องมาทดสอบกันตามมาตรฐาน Carsideteam ครับ เราจับเวลาทั้ง0ถึง100 80 120 แล้วก็อัตราสิ้นเปลือง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของเจ้าคันนี้นะครับทำได้ 8.10 วินาที 80ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 5.74 วินาที ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 15.62 กิโลเมตรต่อลิตร ทีนี้เมื่อเราเห็นตัวเลขทุกอย่างแล้ว หลายคนจะมองว่า เอ๊ะ มันแรงไหม มันก็แรงแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆ คือต้องเข้าใจนิดนึงว่าตัวรถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็หนัก ในแง่ของอัตราเร่งเนี่ย ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าใครคิดว่าคันนี้มันจะแรงต้องบอกแบบนี้ว่า คือมันแรงแต่ไม่ได้ปรูดปราดขนาดนั้น คือในความรู้สึกเนี่ย การกระแทกคันเร่งอ่ะมันยังมีจังหวะที่คิดอยู่นะ มันยังมีจังหวะที่คิดแบบกึก แล้วก็ปล่อย แล้ว Mild Hybrid เนี่ยมันไม่ได้ช่วย ในช่วงออกตัวนะครับ มันช่วยแค่ช่วงเร่งแซงและบางเวลาเท่านั้นจริงๆ คือมันไม่ได้เหมือนกับระบบไฮบริดอย่าง Full Hybrid หรือแม้กระทั่งแบบอื่นๆเนี่ย อันนี้มันจะคนละอย่างกันเลย อันนี้มันเป็น Mild Hybrid ซึ่งมันเป็นระบบไฟฟ้าที่มาช่วยแค่ในบางจังหวะเท่านั้นจริงๆ และแบตก็ลูกเล็กด้วยนะครับ ในส่วนอัตราเร่งเนี่ย ถ้าเป็นออกตัวก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่ได้ปูดปราดนะ มันยังมีจังหวะคิดอยู่ แล้วพอมันได้จังหวะปุ๊บ มันก็จะบ้วนพละกำลังออกมาทันที เข้าใจนะ เพราะรถรุ่นนี้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบบ โอ้ต้องกดต้องขับสนุกอย่างเดียว มันพอมีเรี่ยวแรงที่จะไว้ทำเวลาได้ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ากระโชกโฮกฮากขนาดนั้น ส่วนเร่งแซงเนี่ย มันก็จะมีจังหวะที่คิดอยู่ แต่ก็เป็นจังหวะที่คิดแค่ไม่ได้เยอะมากนะ มันกดไปปุ๊บมันก็ยังมีจังหวะคิดแล้วก็บ้วนออกมาโอเคแหละ ตัวเลขมันอาจจะ ไม่ได้ไวปรูดปราดขนาดนั้น แต่ก็ผมว่ามันก็เหลือเฟือแล้วนะ เอาจริงๆ ส่วนเกียร์ตัวนี้ 7 speed นะครับ ก็เกียร์เป็นสิ่งที่ผมชอบนะ การต่อเกียร์ถือว่าทำได้ดีมากๆ และยิ่งการเล่นโหมดบวกลบเนี่ยก็เป็นอะไรที่สนุกนะ โหมดบวกลบนี่คือ ทำได้ดีเลย คือไวมาก ต้องชมในเรื่องนี้ เรามาพูดในเรื่องของการขับขี่กันดีกว่า พวงมาลัยคันนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้านะ และเป็นไฟฟ้าที่ผมรู้สึกว่าผม happy มากๆ เพราะว่าน้ำหนัก เนี่ยโอเคมันหนืดกำลังดี แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เบา แต่ก็ไม่ได้เบาหวิวนะ คือเซ็ตมันลงตัวมากๆ ความแม่นยำในการตอบสนองพวงมาลัยทำได้ดีนะครับ คือไวและคม เป็นอะไรที่ผมชอบ เบรกคันนี้เนี่ยถือว่า เอาอยู่ ไม่ว่าคุณจะขับเร็วหรือขับช้าเนี่ยมันเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆ ผมวิ่งประมาณ 120 130 อย่างเงี้ย ผมจุ่มเบรกปุ๊บ มันทำงาน ซึ่งดี คือเป็นรถผู้บริหารก็จริงนะ แต่ลักษณะการตอบสนองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกระฉับกระเฉง แล้วก็ไม่ได้ดูรู้สึกแบบโอ้ยอุ้ยอ้ายหรือช้า มันถือว่ามันพอดีเลยนะ ถ้าลองนึกภาพนะครับว่าผู้บริหารคนนั้นเนี่ยต้องรีบขับรถไปถึงสนามบินเพื่อไปรับภริยาที่ค่อนข้างที่จะเคี่ยวในเรื่องของการ มารับหรือนัดหมายตรงเวลาเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็สามารถกระทืบคันเร่ง แล้วก็ เหยียบไปในความเร็วประมาณ 140-150 ในขณะเดียวกันก็มีรถแช่ขวาอยู่นะครับ ซึ่งผู้บริหารคนนั้นก็ต้องเบรก แน่นอนว่าเบรกมันเอาอยู่ ตรงนี้ชอบ เบรกนี่ผมชอบจริงๆ ช่วงล่างเนี่ยผมลองเข้าโค้งในความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีลองเป็นในลักษณะของทางที่เป็นซิกแซกนะครับ chicane ก็ลองดูปรากฏว่า รถมันเอาอยู่นะ แม้ว่ามันจะมีนิสัยนุ่มก็ตาม คือความนุ่มเนี่ยมันไม่ได้นุ่มแบบ นุ่มย้วย แต่มันเป็นความนุ่ม firm คือคนที่ชอบขับรถเร็วๆอ่ะ แล้วก็ชอบขับรถในลักษณะคือยัดโค้งในความเร็วสูงๆเนี่ย คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคนที่ติดนุ่มอ่ะ ชอบ จริงๆ มันไม่ได้เป็นตัว ถุงลมนะ มันยังเป็น coil spring อยู่ มันยังเป็นโช้คแก๊สอยู่ ฉะนั้น มันไม่สามารถที่จะปรับช่วงล่างได้นะ มีปรับโหมดการขับขี่ได้ แต่ว่าไม่สามารถปรับในเรื่องของช่วงล่างได้นะครับ จะปรับได้อย่างมากก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ เรื่องของพวงมาลัยจะมากกว่า การใช้งานทั่วไปเป็นอย่างไร เอาจริงๆโอเคนะ มัน รู้สึกเลยว่าคือวิ่งในเมืองชิลๆอ่ะ การซับแรงสะเทือนเป็นอะไรที่แบบว่า nice nice มากๆ อย่างเจอแผ่นรอยต่อหรือแม้กระทั่งถนนเขามีปะยางมะตอยอะไรเงี้ย คือเก็บดีแล้วเก็บจบ จะติก็ มันก็คงติยากอ่ะ เพราะว่า ด้วยการเอานิสัยส่วนตัวมาบอกว่าจะให้ปรับช่วงล่างให้มัน firm กว่านั้นได้ไหมมันก็คงไม่ได้เพราะว่า A6 Avant เนี่ย มันมี target ของเขาอยู่แล้วฉะนั้นผมมองอย่างนี้ถ้าคุณเป็นคนที่เน้นสบายเน้นนุ่มแต่ต้องการความมั่นใจในการเข้าโค้งแน่นอนว่าคันนี้เนี่ยทำได้แต่ต้องการความ firm และมั่นใจในเวลาเข้าโค้งแบบว่าจิกแบบจิกหนักๆจริงๆอ่ะอันเนี้ย ไปหาคันอื่น จบจริงๆนะเมื่อคุณจ่ายเงิน 4,299,000 บาทนะครับข้าวของที่คุณจะได้นะครับแน่นอนว่า มีชุดแต่ง Black Edition รอบคันตั้งแต่กระจังหน้าตั้งแต่ตัวสเกิร์ตเอ่ย แล้วก็ นั่นแหละครับคือชุดแต่งดำอ่ะมันก็จะมีความดุดันดูเท่ๆหน่อยนะครับและแน่นอนว่าข้าวของภายในเนี่ยที่ให้มาก็แน่นอนครับมาตรวัดตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นมาตรวัดเป็นแบบ Virtual Cockpit แล้วก็ยังมีเครื่องเสียงแบบ MMI Touch Screen นะครับเขาจะแบ่งเป็น2หน้าจอนะหน้าจอด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Entertainment ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยุในเรื่องของApple CarPlay Android Auto ซึ่งรองรับทั้ง2ระบบนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่าน Bluetooth ได้ แล้วก็ยังสามารถปรับในเรื่องของแสงไฟที่เป็น Ambient Light ตัวนี้ได้นะครับส่วนช่องด้านล่างเนี่ยจอด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นจอ Touch Screen ที่จะเป็นในเรื่องของตัว Air นะครับแล้วก็กรณีอย่างเช่นถ้าเราใช้ระบบนำทางอย่างเงี้ย มันสามารถเขียนได้หรือแม้กระทั่งพิมพ์แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียนซึ่งเป็นเขียนแบบ Touch Screen เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย ตัววัสดุเนี่ยต้องใช้คำว่าเฮ้ยมันก็ดูดีนะแล้วมันดูแน่นนะเอาจริงๆเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็มีดันหลังให้ด้วย แล้วก็ยังด้านหลังก็จะมีพับเก็บแยกได้อีกด้วยนะครับถ้าที่เราลองนั่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเบาะหน้าเนี่ยเอ้ยให้ความกระชับดีนะมันไม่ได้ถึงขั้นว่าบีบเกินไปส่วนด้านหลังก็ถือว่า นั่งสบาย มีพื้นที่ขาแล้วก็ยังมีช่องแอร์ด้านหลังด้วยซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิได้และมีช่อง USB รวมๆในรถนี้ในรถคันนี้เนี่ยมี4จุดด้วยกันก็จะมีตรงคอนโซลหน้า2นะครับแล้วก็มีด้านหลังอีก2นะครับเครื่องเสียงคันนี้นะครับใช้ของ B&O นะครับซึ่งเอาจริงๆคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้นะอาจจะไม่ได้ตึบนะแต่ถ้าคนที่เป็นหูฟังทั่วไปเนี่ยโอเคก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเป็นนักฟังระดับหูทองรู้สึกเลยว่า Burmester ค่อนข้างที่จะดีกว่าก็ตามที่จะเรียกว่าเป็นนี่คือเป็นตัวถัง station wagon นี่แหละคือถามว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมัน ด้วยความนิยมของรถประเภทเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันเลยทำให้ คนบอกว่าไปซื้อเก๋งอาจจะ work กว่าหรือซื้อ SUV ซึ่งอาจจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำซึ่งอันนี้โอเคมันก็แล้วแต่รสนิยมนะ แต่เมื่อเรามาลองดูนะจ่าย4.2 ล้านเนี่ยโอเคคุณได้อรรถประโยชน์ที่มากขึ้นนะ แต่ในขณะเดียวกันสมรรถนะก็ถือว่าพอตัวไม่ได้แรงจี๊ดจ๊าดและก็ไม่ได้ช้าจนอืดอาดถ้าเกิดคนที่ ไม่ได้ขับรถเร็วเน้นใช้งานทั่วไป มีบางเวลาที่เราต้องเร่งรีบอะไรเงี้ยแน่นอนว่าคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละแต่คุณจะต้องรับให้ได้นะในแง่หนึ่งก็คือว่า1 option บางอย่าง ราคา4.2 ล้านนะครับแต่ว่า Audi จัดให้มาก็คือมีกล้องหลังอยู่นะครับแล้วก็ระบบ Active Safety ที่หายไป ซึ่ง4ล้าน2นี้มันน่าจะต้องมีอย่าง Adaptive Cruise Control มาแล้วบ้าง มีเตือนกันชนด้านหน้าบ้างนะครับ หรือกล้องรอบคันก็ยังดีนะ หรือรักษาระยะห่างจากคันหน้าก็ยังดี แต่โอเคมันดีมันยังโอเคแหละไอความปลอดภัยเนี่ยมันยังมีระบบเตือนในเรื่องของความเร็วนะครับ ซึ่งถ้าเราวิ่งในเส้นทางที่มีการจำกัดความเร็วโดยที่มันจะมีเซ็นเซอร์อ่านผ่านป้ายจราจรเนี่ยครับหรือแม้กระทั่งการลิงก์กับ GPS เนี่ย ถ้าอย่างเส้นที่ผมวิ่งเนี่ยบังคับให้ 80 แล้วผมวิ่งเกินมันจะไปสั่นตรงคันเร่งว่าช้าๆหน่อยพ่อหนุ่ม ซึ่งก็โอเคนะแต่ถ้าใครรำคาญสามารถปิดทิ้งได้นะครับแล้วก็ Cruise Control มีให้แล้วก็มีจำกัดความเร็วมีให้แต่ว่าไม่มี Adaptive ก็น่าเสียดายนะราคา4ล้าน2มันก็น่าจะมีอยู่ มาถึงตรงนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ อยากขับจังเลยอ่ะมันจะเชื่อได้ไหมเอ๊ะมันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า แน่นอนว่า คุณต้องไปลองขับด้วยตัวคุณเองครับเพราะจะได้รู้ว่าจริตของคุณนั้นถูกใจรถที่เรารีวิวมากแค่ไหนนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam Clip ในวันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Audi Thailand นะครับที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของรถทดสอบ Audi A6 Avant 45 TFSI Quattro S-LINE Black Edition นะครับและในคอนเทนต์นี้นะครับต้องแจ้งให้ทราบว่าทาง Audi ได้เอื้อเฟื้อในเรื่องของรถยนต์ให้เราทดสอบนะครับและไม่ได้มีการควบคุมเนื้อหาแต่อย่างใดและเป็นความคิดเห็นของผู้ทดสอบทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam Clip ในวันนี้นะครับแล้วก็ในรถคันต่อไปจะเป็นรถรุ่นใดติดตามได้ที่นี่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam และ YouTube carsidechannel ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไป
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube carsidechannel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight.in.th